งานประจำปีวัดหอมเกร็ด วันที่ 17-21 กุมภาพันธ์ 2566 งานเทศกาลนมัสการปิดทองหลวงพ่อโต หลวงพ่อเลื่อน หลวงปู่ห้อย เพื่อขอพรและเสริมสิริมงคลและโชคลาภ ขอเชิญสาธุชนผู้ศรัทธามาร่วมงานบุญโดยพร้อมเพรียงกัน ทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า ถวายสังฆทาน ซื้อที่ดิน ตักบาตรสตางค์ และถวายละครรำ สามารถจองร้านค้าได้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 อย่าลืมงานมีตั้งแต่วันที่ 17-21 กุมภาพันธ์ 2566 เท่านั้น